เอาน้ำออกแล้วพ่อน่ะสายน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ มาเล่นน้ำอาบน้ำกับเจ๊เหมยกับน้องใบบุญกันนะคะ ดู อาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปตามพ่อนะคะ โอ้โห <laughs> ดูใบบุญทำนะคะ
มามาขึ้นมามาเออ มามา มาเฮ้ยมา มา มาเฮ้ยไป เฮ้ย มา ขึ้นมา
ดูใบบุญนะคะ <laughs> ทำอะไร <laughs> เด็กดื้อนะ
อ๋อนี่ครับ
ดูนะ ตะกินน้ำเยอะมากเลยนะคะ ดูยังกินอยู่ ขัดเนื้อขัดตัวให้ตุตะนะคะ ได้ครุแล้ว <laughs> พอกี้ขัดตัวให้สะอาดสะอ้านนะคะ อาบทุกวันนะคะ จะขัดตัว ทุกๆวันเลยนะคะ ไม่อยู่นิ่งนะคะ ตะดื้อนะคะไม่ยอมอยู่นิ่งให้พ่อขัดเลยนะคะ ดูไปบนหลบเสา <laughs> มีเตะด้วยนะคะเตะขาด้วย <laughs> ขา
อืม
<laughs> ดื้อดื้อ
โดนไฟโดนไฟ
ดึงสายแล้วนะคะดึงสายแล้ว <laughs> ยกโลนะ
อืม
ชอบดึงสายยางไปเล่นนะคะ
ครับได้
วิ่ง ดูใบบุญทำนะคะ เด็กดื้อนะคะ โอ้ยชนเสาลูกชนเสาอยู่เฉยๆไม่เป็นไรลูก อยู่เฉยๆ โอ้ทำไมดื้อจังเลยเนี่ยดูใบบุญทำนะยกล้อโชว์ยกล้อโชว์แล้วนะคะ เดี๋ยวขัดให้แม่หมวยก่อนลูกแป๊บเดียวสงสัยจะอยาก ไปวิ่งแล้วนะคะ ดูใบบุญดูใบบุญ <laughs> ให้แม่หมวยถูต้นไม้นะคะ เป็นไรลูกเป็นไร ส่งเสียง <laughs> ใบบุญเลย รอแม่หมวยก่อนลูกแม่หมวยถูต้นไม้ก่อนหนูถูเสร็จแล้วหนู ค่ะหนูถูเสร็จแล้วมานี่มานี่รอแม่หมวยก่อน โอ้โหอยู่กับแม่หมวยนี่ไม่ดื้อเลย ยืนรออยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้พาเด็กหญิงใบบุญมาอาบน้ำครับ สร้างความสุขแล้วก็
ไปแล้วไปแล้วใบบุญ
ขัดตัวให้ครับขัดตัวให้ครับ
มานี่ลูก ใบบุญมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
นะครับ
มาแล้วมาแล้วนะ <laughs> มาแล้ว อย่าไปลูกอย่าไป
นี่ตัวเรียนตัวแล้วด้วย
เนี่ยค่ะ ถูขัดตัวให้แม่เหมยก่อนนะคะ
ครับให้สบายตัวครับให้สบายตัว
ใบบุญไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะคะมานี่ลูกมานี่มาได้นานมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ววนมาแล้วนะ ไปลูกอย่าไปเดี๋ยวหมา นี่รอนี่ เสียงหมาร้องไงกลัวไหม
ถูถอยถอย
ถูแล้วแม่เหมยมาแล้วพ่อ
ถอยถอยถอย
ได้ยินเสียงหมา เดินตามพ่อ
ใบบุญ
โอ้ไปแล้วไปแล้วพ่อ มาแล้วแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วแล้ว ใบบุญ ใบบุญ
ถอยมาถอยมา
มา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 แล้ว
นี่ตัวเรื่องอะไรกี่มามาถอยมา
มาแล้วแล้ว มาแล้วมาแล้ว ก็จ้า มานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนมานี่มานี่ มานี่เร็ว มาอู้ดูมา มากลัวช้างหรือช้างกลัวมานี่
นี่เนาะ
อย่าไปนะลูกมาแล้ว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 เฮ้ยมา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 โอ้วิ่งหนีเอามาก็จะขาดเลย
มามาถอยมา
มาแล้วแล้วมาแล้วโอ้ มา ดูใบบุญกลัว ใบบุญกลัวมา นะคะอาบเสร็จแล้วนะคะดูแม่เหมยดำเมี่ยมเลยนะคะ ถูเสร็จแล้วตอนนี้ก็ถูต้นไม้เสร็จแล้วดูลุงดูน้องใบบุญนะคะวิ่งนำหน้าไปแล้ว <laughs> วิ่งไปแล้ว ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะดูแม่เหมยกับน้องใบบุญนะคะกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ไปแล้วโดยมีน้องใบบุญเดินนำหน้าไปก่อนเลยนะคะ แล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนะคะ วิ่งมาแล้ววิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนแม่เลยนะคะ นี่ไปแล้วนะคะไปแล้วจะไปหาแม่กาลเกตหรือเปล่านะคะ ไปจริงๆด้วย <laughs> ไปวิ่งไปหาแม่กาลเกตเลยไปทางไหนโอ้รู้ทางอีกนะคะ โอ้ไม่ธรรมดานะคะใบบุญไม่ธรรมดานะคะ อูนวิ่งเราไปหาแม่กาลเกตเลยนะคะ ดูกาลเกตนะดูกาลเกตยกขา โอ้วิ่งไปรับแม่แล้วแม่มาทางนี้แม่ ดูกาลเกต ดูยกขานะคะดูยกขานะคะ แม่กาลเกตยกขาขึ้นทำไมคะ จะทำยังไงคะจะทำยังไงคะโอ้หานมแล้วนะคะหานมแล้วนะคะ เนี่ยเอ็นดูน้องใบบุญมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาแม่กาลเกตของเรานะคะ <laughs> ไปอาบน้ำมาเขาบอกแม่กาลเกตนะ จะกินนมหรือเปล่านะคะ โอ้โหนอนกินเลยนะคะดูท่าใหม่ <laughs> เป็นไรเกดเป็นไรคะ โอ้หันมากินของแม่เหมยเอาแม่เหมยกลางให้กินแล้วใบบุญก็ไม่ยอมกินนะคะ ค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะฝาก กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ นี่ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะดูนะคะดูนอนกินนมนะคะ <laughs> นี่นั่งกินแล้วนะคะ ดูนั่งกินนมแม่กาลเกตนะคะไม่ใช่แม่เหมยนะคะ เด็กดื้อนะคะชอบแกล้งแม่กาลเกต
พี่
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ ดูนอนกินนมนะคะ นอนกินนมแม่กาลเกต <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กินอีกแล้ว ใบบุญดื้อนะคะ กินปิดเต้านะคะ ดูใบบุญ นี่แม่เหมยอยู่ทางนี้ลูก หันมาแล้วนะคะ กินนมแม่เหมยแล้วนะคะ โอ้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ลาไปด้วยภาพน้องใบบุญ แล้วก็น้องกาลเกตแล้วก็เจ๊เหมยนะคะ สวัสดีค่ะ